โอ้ยทำไมมันยาวเฟ้ยอย่างนี้เนาะนี่ผู้ช่วยชาเราต้องพูดอันไหนก่อนนะโอ้ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ฉันไม่ ขอโทษนะคะ
คุณซังชิ
อันนี้ก่อนค่ะ
ดูร่างโฆษณาหน่อย
อันนี้ด้วยไหมเนี่ยอันนี้ต้องนำเสนอผู้จัดการก่อนด้วยอ่ะเนี่ย
รุ่นพี่ครับอันนี้ต้องช่วยแล้วล่ะ รุ่นพี่ครับผมถามไม่ใช่อันนี้นะ
ยาวเกิน โอ้ โอ้
มันออกมาแล้ว ความชิบหายบรรลัยกัน
โอ้ย
ติดอะไรอ่ะ
กลิ่นเหมือนอะไรตายสักอย่าง
ทุกคนมองมาที่ฉันหมดเลย ทำยังไงดี ไม่นะ อย่ามานะ
โอ้ โอ้ย เย้ย
ไอ้
ไอ้สังชิกอ่อน
อะไรวะเนี่ย
คราวหน้าก็เตือนกันก่อนสิ ไม่ได้แล้วต้องไปใส่หน้ากากโอ้ย
ตดแรงขนาดนี้ทะลุตะเข็บกางเกงแล้วมั้งคุณซังชิก
แบบนี้ไม่หยาบคายไปหน่อยเหรอซังชิกของเราน่าไม่อายเลย ขอโทษนะมันคงเป็นอาการแพ้ท้องแน่เลย
ถ้าทุกคนล้อผมอีกแล้วก็ผมจะ ปล่อยยกใหม่แล้วนะ
ออกไปเลยปวดขี้ก็รีบไปขี้เดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ย
ตายแล้ว